สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวซีรีส์กล่องนะฮะเบอร์สี่ของ Dash กล่องสุดท้ายแล้วนะฮะ รหัสกล่องก็จะเป็น เก้าห้าหกสองห้า นะครับ อันนี้จะเป็นสอง body เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นของตัว ตัว Great Emperor นะฮะ Dash ศูนย์หนึ่ง body ที่ ไปแถบมาด้วยก็จะเป็น Shooting Star นะฮะก็เป็น คันสุดท้ายในกลุ่มสมาชิกนะเพราะว่า Burning Sun Cannon Ball Dancing Doll มาหมดแล้วนะฮะอันนี้จะเป็น Shooting Star นะฮะโครงจะเป็นโครง zero นะหมายความว่าไงหมายความว่า ผมก็เคยทำคลิปประกอบโครง zero ไปแล้วฉะนั้นวันนี้จะไม่ไม่ไม่ประกอบให้ดูนะฮะก็ทำไม่เสร็จเลยนะฮะ ภายในกล่องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อนะฮะแม็ทล้อสวยงามมากเลยนะฮะ แล้วก็ยางนะฮะยาง นิ่ม นะครับ body ของ Shooting Star นะฮะแล้วก็ body ของ Great Emperor นะฮะพร้อมตัว part ของ อ่าโครง zero นะ แล้วก็ ชุดเฟืองโครง zero นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ตัว เนื้อเรื่องการ์ตูนนะฮะ ตามด้วยคู่มือการประกอบนะฮะจะแบ่งเป็นสองแผ่นก็คือคู่มือการประกอบแบบติดสติกเกอร์นะฮะ ติดสติกเกอร์ทำสีนะ อันนี้นะกับ คู่มือติดสติกเกอร์ทำสีพร้อมคู่มือประกอบรถนะฮะ อย่างนี้นะ ประมาณนี้ ด้านในก็จะมีสติกเกอร์มาให้สองแผ่นนะฮะ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเถอะว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการประกอบโครงนะครับผม ล้อสวยนะครับเนี่ย โอเคต่อมาเราจะมาติดสติกเกอร์พร้อมทำสีตัว body กันนะฮะซึ่งมีด้วยกันสอง body ด้วยกัน การทำสีผมอาจจะทำได้ไม่ เป๊ะๆตาม คู่มือนะก็จะทำเท่าส่วนเท่าที่จะทำได้นะฮะแล้วก็แปะสติกเกอร์เอานะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าเสร็จแล้วจะเป็นไงนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็พ่นเคลียร์เรียบร้อยนะฮะ ทำสีเท่าสีที่มีนะฮะ อ่า Shooting Star นี้มันจะไม่มีสติกเกอร์กระจกนะครับ อันนี้ต้องทาสีเองนะฮะ อันนี้เป็นสีทาเอานะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยเนียนเนาะ ก็อยากใช้สีสเปรย์พ่นเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องใช้สติกเกอร์ เอ้ย ใช้เทปบังเยอะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสจะลองมาฝึกใช้ airbrush นะฮะ อันนี้ก็ Great Emperor นะฮะ ก็ทำสีเรียบร้อย ตรงนี้ไม่มีสติกเกอร์เลยนะ ตรงนี้ต้องพ่นสีเอานะฮะ ถ้าจะทำให้ตามหน้ากล่องนะ อันนี้ก็เป็นสปอยเลอร์ด้านหน้านะฮะ ใส่มาแล้วก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ใส่ของตัว Great Emperor ก่อนนะ เพราะว่ามันติดเล็กน้อยนะฮะ ไม่รู้ว่าสีมันหนาไปหรือว่าอะไรนะฮะ โอเคได้ละ ตัวนี้ใส่ยังไง ตัวนี้ก็ใส่ด้านหน้าเนี่ย กดเข้าไป นี่นะฮะ ตามนี้ โอเคครับผม คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัส mini โฟร์ wheel นะฮะ ลิงก์มีในเพจใต้คลิปด้านล่างนะฮะตรงคำอธิบาย ไม่ว่าจะเป็นเพจเฟซบุ๊ก เพจ เฟซบุ๊ก หรือว่าเพจ Shopee มีหมดเลยเข้าไปดูได้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ